วันนี้เราจะมารีวิวการซื้อของเล่นเป็นเครื่องบิน Airbus A380 นะครับ ซึ่งก็สั่งซื้อมาจาก Shopee นะครับ แต่ว่าเป็นสินค้าที่ส่งมาจากประเทศจีนตอนนี้มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเครื่องบินเดี๋ยวพ่อจะรีวิวการเปิดให้ดูซิจะเป็นยังไงใช้ได้ไหม ก่อนอื่นก็ต้องแกะออกมาก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมีอะไรเสียหายข้างในก็จะได้ คืนไปได้ นะครับ ดูสิ โอ้ การขนส่งค่อนข้างทุลักทุเลพอสมควรนะครับ กล่องก็บุบ กล่องบุบนะฮะกล่องบุบ บุบเบี้ยวเบี้ยวน่าจะโยนกันมาแน่เลย ไม่รู้ว่าข้างในจะ เสียหายขนาดไหนนะครับ สั่งซื้อมา2ลำครับ2ลำ นะครับ วันนี้ได้ Wake Up พอดีลูกเพิ่งพาลูกเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศมาเขาก็เลยอยากมี ของเล่นเป็นเครื่องบิน Airbus A380 นะครับ ต่อไปก็จะแกะกล่อง ดูนะครับว่าข้างใน เป็นยังไงบ้าง ไม่รู้ว่าเขาจะรับคืนซื้อมา100กว่าบาทเองครับ2เครื่องนะฮะ2ลำเพราะว่า ตกลำละ70กว่าบาทเท่านั้นเองครับ ไม่แพงครับ อ๋อ
พ่อไปดูเครื่องบินใครหน่อย นี่ กาก้า
ลำแรกก็สภาพใช้ได้อยู่ฮะนี่ช่องใส่ถ่าน โอ้นี่ครับวิ่งกันปีก ครับเดี๋ยวจะลองประกอบดูนะครับ
จะประกอบไป
เดี๋ยวอย่าพึ่งลูกไปเดี๋ยวพ่อขอ
มาปั่นท้ายมาปั่น
ไปเล่นนู้นก่อนไปเดี๋ยวพ่อแกะให้สดหมดก่อนนะ อันนี้เป็นลำที่2นะครับ ลองดูซิว่าสภาพจะเป็นยังไงครับ ไม่พัง อ๋อเอาไว้ครอบอันนี้เอาไว้ครอบฝา
เวลาเครื่องบินลงแล้วเวลามันยังไม่หยุดนะมันเอาไว้ล็อกล้อ
ใช่ลูกเอาไว้ล็อกล้อใช่ ปีกก็ได้มาครบนะครับเดี๋ยวเราลองประกอบกันดู ครับแล้วตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ประกอบเสร็จหมดแล้วเดี๋ยวจะลองทั้งสองลำเลยนะครับ ทั้งสองลำเลยประกอบเสร็จแล้วนะครับ
ชื่อ
ลูกๆก็มารอเล่นละ เดี๋ยวเราจะไปลองใส่ถ่านดูนะครับว่าจะเล่นได้จริงๆไหม แต่ถ้าใส่ถ่านแล้วเล่นไม่ได้ ก็เล่นแบบไม่ใช้ถ่านก็ได้ครับ ตอนนี้เราก็จะ ถอดแล้วเอาใส่ถ่านนะครับ
เปิดประตูเลย
หายไปไหนเนี่ย สกรูหายไปไหนละ ตอนนี้ใส่ถ่านครบแล้วครับดูซิครับว่าเครื่องบินที่ซื้อมาจากจีนจะ ผ่าน Shopee จะใช้โอ้ Airbus A380 ใช้ได้จริงๆครับ อันนี้เป็นลำที่2ครับใส่ครบแล้วครับ3ก้อน โอ้โหใช้ได้จริงๆด้วยครับ <laughs> และนี่ก็คือของเล่นเครื่องบิน Airbus A380 ที่สั่งมาจากประเทศจีนนะครับ เล่นได้จริงครับลำละ70กว่าบาท โอ้
มีเสียงเพลงด้วยนะคุณพ่อ
คุ้มจริงๆครับถูกมาก